สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้ลูกค้ามาทำสัญญานะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันอ่ารบกวนลูกค้าแนะนำตัวหน่อยหนึ่งค่ะ
ชื่อสุขวัฒน์พรเพชรศิริกุลนะครับ ชื่อเล่นว่าเคน พอดีได้เห็นทางเพจขึ้นมาในหน้าโฆษณาแล้วรู้สึกว่าแบบค่อนข้างจะถูกใจกว่า แล้วก็รู้สึกว่าอืมเราก็อยากมาคุยกับเขา ผมก็เลยลองไปดูหน้างานเพราะเห็นหน้างานอยู่ใกล้บ้าน เขาก็
ที่บ้านแพ้วใช่ไหมคะ
ที่บ้านแพ้วครับผมแล้วเขาแล้วก็ช่างก็คุยดีครับ แล้วบ้านได้ค่อนข้างได้มาตรฐานแข็งแรงมากในการ test ของผมเนี่ย
ค่ะ
ผมถือว่าผม test โหดเลยนะ
ค่ะ
ผมเขย่าผมกระทืบผมโยกเล่นทั้งหมดครับ
กระโดดเลยใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็พอแบบโอเค คุยกับช่างรู้เรื่องเขาก็แนะนำว่าที่บริษัทอยู่นครสวรรค์นะ
ค่ะ
ก็เลยบอกเอองั้นก็มาก็ได้ ผมก็เลยอยากมาคุยกับทางบริษัทเลยว่าโดยตรงว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มาดีลกับทางนี้เลยประมาณนี้ครับ
พอเราได้คุยกันเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าโอเคครับ ผมเลยเซ็นสัญญาในวันเดียวเลย
เป็นสัญญาแล้วนะคะนี่สัญญา ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยเราจะทำเป็นทรงคล้ายๆนอร์ดิกเนาะสองห้องนอนหนึ่งห้องหนึ่งห้องนั่งเล่นแล้วก็สองห้องน้ำ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านให้ลูกค้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็ในการเลือกสีเลือกกระเบื้องเลือกลายอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะให้ฝ่ายขายประสานงานอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับได้
โอเคงั้นยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ